ทำเสียง เสียงอะไรเมื่อกี้
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
เขาไม่คุยด้วยเราพยาดื้อไม่มีใครคุยด้วย ทำเสียง เสียงอะไรเมื่อกี้ มานั่งฝั่งนี้มา อ่าพูดคำนี้อีกแล้วพูดคำนี้
เอาเก็บ
ไม่ต้องสั่ง
เก็บ
ทำเอง
แหม วันนี้ทำเยอะหน่อยบนจัง
กินก็ไม่ได้กินนะเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้กินด้วย ไม่ชอบกิน
ทำอะไรทานคะพ่อบ้าน
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับผักกาดขาว
ทำให้ใครทานคะเนี่ยวันนี้
นะฮะ
ทำให้ใครทาน
อ้าว เฮ้ยใครทานนี่เนี่ย ไม่มีใครเลยไม่มีเมีย มีเมียแหละทำให้เมียทานแหละ อยู่กับเหย้าฟ้ากับเรือน นี่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วเนี่ย
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยดี
เราจะทำผัดไทยแม่มาลานะ นี่ เออ ไม่ต้องยุ่งยากเลย นะนี่มันมีน้ำซอสอยู่แล้ว น้ำซอสลงน้ำซอสก่อน เสร็จแล้วก็เอาเส้นลงไป นะ ทีนี้มันก็เป็นน้ำปรุงรสเลยล่ะ แล้วก็ชอบเผ็ดชอบหวานก็ว่ากันไป มีกุ้งสองตัว ใส่ไข่เป๊ะใช้ได้เลยแค่นั้นจบง่ายมากเลย
ผัด ทำกุ้งลงไปก่อนใช่ไหมคุณพ่อ
เออใช่
ใส่กุ้งลงไปก่อนทอดกุ้งลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุกคิกคุกคิก่
ใช
แล้วก็ใส่น้ำซอสลงไป
ใช
แล้วก็ใส่เส้นลงไปแค่นั้นนะทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก
่ แค่นั้นเองจบเลย ผัดไทยแม่มาลา
หากินง่ายๆกันค่ะ
หากินง่ายๆ
ที่บ้าน
ที่บ้านถ้าอยากจะสั่งก็สั่งมาที่เท่งเทิงแฟนคลับ
ใช่เพจขนมจีนแม่มาลาจ้ะ
นะ ขนมจีนแม่ลานะ
ทำง่ายๆเลยนะคะผัดไทยบางคนคิดว่าผัดไทยนี่ทำยากจริงๆก็ทำง่ายมาก
ไม่ไม่เพราะความจริงคือมันมันทำยากตรงที่ว่ามันต้องไปไปใส่ใส่นู่นใส่นี่อะไรนะแต่นี่คือน้ำน้ำปรุงรสก็คือมันมันครบหมดแล้วเนี่ย
ต้องทำน้ำ อ่า ครบหมดแล้วรส
มันครบหมดแล้วรสชาติ
เข้มต้นด้วยเข้มต้น
ใช่ เดี๋ยวเราทำกินกัน
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.